วันนี้จะมารีวิวของเล่นของพี่นะคะ ก็คือของเล่นของพี่นี่จะมีเยอะมากที่ซื้อนะคะ แต่ดีแต่วันนี้จะมารีวิว ของเล่นที่ ดี ไอ วาย นะคะ แต่ก็จะรีวิวนะคะ มาเริ่มกันเลย ถามว่าเล่นยังไงมาดู ก็จะเปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะตั้ง แบบนี้นะคะ ก็ตั้ง ค่ะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปนั่งตรงนั้นนะ เลยนะคะ ก็คือจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีรูนะคะ อ่ะ แล้วก็เราก็จะใส่ของเข้าไปนะคะ แบบกับหลังมานะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะ อันนี้จะเป็นที่ขายนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาของมาเติมนะคะ ข้างๆที่จะสูงเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาปิดนิดนึงนะคะ ปิดแบบนี้เลย เราเอาตัวประกอบมานะคะ เสร็จแล้วมันต้องใช้ถุงด้วยนะคะแต่ พี่เดี๋ยวพี่จะไปเอาถุงก่อนแล้วก็ใส่ของแบบนี้ ปิด ถามว่าแล้วทำไมไม่ติดแบบนี้อ่ะโอเค พี่ไม่เอานะคะ พี่ไม่ติด พี่เก็บติดนะคะ เพราะอันเนี้ยพี่จะไปทำกล่องจุ่มอีกนะคะแต่ติดตามด้วยนะว่าพี่จะทำกล่องจุ่มอะไร โอเค เดี๋ยวพี่ไปเอา เอ่อถุงนะคะ แล้วก็ต่อ อี พี สองให้นะคะ อย่าลืมไปดู อี พี สองในคลิปใน เอ่อช่องพี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เอาตกแล้ว